สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ SET Index นะครับตอนนี้ก็ rebound มาถึงเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟรายวันก่อนละกันนะครับก็จะเห็นว่าตัวกราฟรายวันเนี่ยตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาแตะแถว SMA 20 เมื่อวานไปละประมาณช่วง 1325 อะไรแถวนั้นนะครับขึ้นไปทดสอบก็ ยังไม่ผ่านนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ามันขึ้นมาแถวเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยดังนั้นเวลากลยุทธ์ในการเล่นเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนไป คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนที่มันอยู่ต่ำแล้วเราบอกเป็น panic sell นะครับเวลาเล่นเนี่ยเราจะเล่นลักษณะของ mean reversion นะครับแต่เมื่อเซ็ตมันกลับมาที่ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันแปลว่ามันไม่มีอะไรให้ revert เป็นไม่มีอะไรให้มันแบบกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยแล้วนะครับดังนั้นกลยุทธ์มันจะเริ่มต่างไปเพราะถ้าเราเก็งกำไรเนี่ยช่วงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับว่าเราต้องเน้นในแนวของการ break out มากขึ้นนะครับให้นึกภาพประมาณนี้นะครับว่าตัวที่มันแบบ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะมองเป็นแค่ technical rebound แต่บางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นการลุ้นกลับตัวจากโซนต่ำนะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะของการ break out pattern นะครับวันนี้หุ้นเนี่ยจะเป็นทรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันในตัวอย่างนะครับ แต่ให้เห็นไอเดียหลักไว้ก่อนว่า ช่วงนี้เวลาจะเล่นเนี่ยเราเล่นยังไงนะครับ สำหรับตัวในกราฟราย 30 นาทีนะครับเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายนะครับเราก็เห็น RSI เนี่ยมันเข้ามาแตะเขต overbought นะครับมันก็เลยมีจังหวะที่ราคาเนี่ยถอยลงมาบ้างนะครับแต่ภาพตอนนี้โดยรวมมันก็ถือว่าโอเคอยู่แหละนะครับภาพมันก็เป็นลักษณะของ sideway up ตามกรอบตรงนี้อยู่นะครับแนวรับด้านล่างนะครับก็ประมาณ 1310 หรือ 1313 แถวนี้นะครับส่วนแนวต้านด้านบนก็แถวประมาณ 1330 นะครับช่วงนี้ผมตลาดผมมองกลางๆนะครับ เน้นเป็นหุ้นรายตัวเป็นหลักไว้ก่อนดีกว่านะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ sentiment indicator นะครับสำหรับ sentiment indicator เนี่ยก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เราเจอแรงขายกันไปหนักๆเนี่ยเราเจอเพราะว่า ต่างชาติเนี่ยอยู่โซนขายรายย่อยอยู่โซนซื้อนะครับแต่ตอนนี้ภาพจะเริ่มเปลี่ยนละภาพเริ่มเปลี่ยนละคือต่างชาติเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้โซนซื้อมากขึ้นนะครับแต่ยังไม่ได้แตะโซนซื้อนะครับแต่รายย่อยเนี่ยมาที่โซนขายละนะครับก็ถือว่าภาพของ ภาพของ sentiment indicator เนี่ยเริ่มเป็นบวกมากขึ้นนะครับภาพนี้มันสื่ออะไรให้เรานะครับมันสื่อให้เราก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยต้องมองความน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้จังหวะ bottom เนี่ยเราอยากเห็นแบบ rebound ขึ้นแล้วถอยลงมาอีกรอบให้ RSI ทำ divergence นะครับแต่ต้องอย่าลืมเหมือนกันว่าบางครั้งมันอาจจะไม่เล่นท่านั้นก็ได้นะมันจะเล่นอีกท่าหนึ่งคือสมมุติปรับตัวขึ้นชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วถ้าเกิดย่อลงมาเนี่ยแล้วมันเป็นการยก low เนี่ย แล้วถ้าเกิดพวกต่างชาติเนี่ยพลิกมาเป็นโซนซื้อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวในภาพระยะกลางอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นเวลานึกถึงภาพระยะกลางเนี่ยตอนนี้มีความน่าจะเป็น2อย่างคือยก low สักทีแล้วตัวต่างชาติมาโซนซื้อนะครับหรือว่าลงไปแถว low เดิมแล้วไปเกิด bullish divergence นะครับนี่ก็เป็นการ พยายามฉายภาพใหญ่ให้เห็นนะครับว่าเราคาดหวังอะไรแบบไหนนะครับ มาที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future วันนี้ก็คงต้องเล่นตามกรอบไปนะครับ สำหรับ Future มันเหมือนมีการเปลี่ยนกรอบนะครับกรอบเดิมเนี่ยมันคือ795ที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็808ที่เป็นแนวต้านแต่เนื่องจากมันเบรก808ขึ้นมาได้แล้วนะครับทำให้808เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแนวรับส่วน815เนี่ยที่เป็น gap ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นโซนของแนวต้านก็เห็นว่า future เนี่ยมันเลยโทนกลางๆเพราะตรงนี้ราคา811คือมันกลางกรอบ sideway อันใหม่ที่เราตีขึ้นมานะครับก็แนะนำก็รอเล่นตามกรอบไปสำหรับ Set 50 Index Future สำหรับตัวของทองคำนะครับทองคำก็โดนขายลงมา เมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลงมาขนาดจนจะหลุด low นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าเป็น sideway ไปก่อนสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับไม่ได้มีอะไรใหม่เลยในช่วงนี้นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับก็มีการย่อลงมานะครับก็เรื่องปกติแหละนะครับที่เมื่อวานเราหยิบให้ดูไปแล้วว่าเวลาที่มันกลับมายืนเหนือเส้น200วันในช่วงแรกเนี่ยนะครับมันก็จะแบบการขึ้นมันก็จะไม่ได้รุนแรงนะมันก็จะแบบพยายามขึ้นแบบ sideway up แบบนี้นะครับแล้วจังหวะที่เป็นบวกจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ SMA 20 ตัด SMA 200 เป็น Golden Cross เนี่ยเราจะ มาคาดหวังการขึ้นแบบแรงๆในตัวของราคาน้ำมันนะครับ สำหรับเงินบาทนะครับเงินบาทก็ดูค่อนข้างจะเป็นลักษณะของ sideway อยู่นะครับก็ช่วงนี้เงินบาทก็แกว่งแคบมากนะครับก็คงไม่ได้มีจังหวะเทรดอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนค่าเงินยูโรนะครับก็ยังถือว่าภาพหลักก็ยังเป็นการยก low อยู่นะครับยก low อยู่ก็อาจจะพอลุ้นฟื้นสั้นๆได้ ส่วนค่าเงินเยนนะครับก็ขึ้นมา test แถวๆช่วง high เดิมนะเราคิดว่าโดยรวมก็ไม่น่าจะผ่านนะครับแต่ก็ดู candle กลับตัวแถวโซนด้านบนตรงนี้อีกทีหนึ่งประกอบก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ sector rotation กันนิดนึงนะครับสำหรับภาพของ sector rotation นะครับก็กลุ่มที่มีโอกาสจะมา leading เนี่ยจะเป็นพวก tourism นะครับกับ energy แต่ก็ยังไม่ได้ใกล้มากนะคือต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะให้ 2 กลุ่มนี้เริ่มวนมาที่โซนของ leading นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวแล้วกันนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยหลักๆมันจะไม่มีแนว mean reversion ละนะครับหลักๆจะเป็นแนว breakout เนี่ยเกือบหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาไล่ดูกันว่า เป็นยังไงบ้างในแต่ละตัวนะครับสำหรับตัวแรกที่เราเลือกมาจะเป็นตัวของ Thai Oil นะครับ เหตุผลของการเลือก Thai Oil นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับคือการ ปิดเบรกผ่านเส้น200วันนะครับเราเห็นการพยายาม test เส้น200วันมา2รอบละสำหรับ Thai Oil นะครับตรงนี้รอบหนึ่ง ตรงนี้รอบหนึ่งนะครับไม่ผ่านนะครับแต่ล่าสุดตอนนี้ปิดเบรกได้ละก็เลยทำให้เป็นสัญญาณบวกอย่างน้อยก็ในระยะสั้นสำหรับตัวของ Thai Oil นะครับแนวรับ53 stop loss ถ้าต่ำกว่า52เป้าหมายคือ 54.5 แล้วก็56สำหรับ Thai Oil นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ M นะครับหรือตัว MK Restaurant นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าเราแนะนำเล่นด้วย bullish divergence นะครับเนี่ยเราแนะนำตรงนี้ไปที่เราเห็น bullish divergence เนี่ยตอนนี้มันต่ำกว่า30บาทเราก็เล่นขึ้นมารอบหนึ่งนะครับมันก็ขึ้นไปแตะเส้น20วันพอดีนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับ แล้วถัดมานะครับหลังจากที่มันชนเส้น20วันแล้วย่อลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการยกโลใหม่ตรงนี้นะครับที่มันสูงขึ้น เวลาการกลับตัวระยะกลางเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือการพยายามยกโลใหม่นะครับเวลายกโลใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะพอมอง pattern ตรงนี้ออกมาเป็นลักษณะของ invert head and shoulder นะครับ invert head and shoulder ล่าสุดนะครับการ break ผ่าน32ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะของการ break แนว neckline ขึ้นมาได้แล้วนะครับก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรในตัวของ M นะครับแนวรับก็ 31.75 คือจุดเบรก ส่วนเป้าหมายคือ 33.25 แล้วก็ 34.25 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 31 บาทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปตัวถัดไปนะครับก็พูดเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือ ก่อนหน้านี้เวลาหุ้นมันลงเนี่ยแล้วเราเริ่ม call rebound เนี่ยมันก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบตรงนี้แค่เล่น rebound หรือว่าถัวนะครับคือ M ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคือเวลามันเกิด divergence เนี่ยเราจะคาดหวังแค่รอบ technical rebound แต่ถ้าเกิดมันเริ่มมีการ form pattern เนี่ยเป็นแบบ invert head and shoulder เริ่มมีการเบรกเนี่ยถ้าคนที่ติดด้านบนเนี่ยแถวเนี้ยมันจะเป็นสัญญาณในการถัวได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามเน้นย้ำตลอดให้แยกให้ออกว่าการกลับตัวระยะสั้นกับการกลับตัวระยะกลางเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าจำง่ายๆคือ divergence ส่วนใหญ่เป็นระยะสั้นนะครับส่วน pattern ส่วนใหญ่จะเป็นระยะกลาง โอเคมาที่ตัวของ TU นะครับ TU จะเป็นแนวของ pullback นะครับสำหรับ pullback ก็คือการย่อลงมาแล้วมันยังเป็น sideway up นั่นเองนะครับก็เห็นว่าตัว TU เนี่ย up trend ของมันก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับถ้ามันไม่ต่ำกว่าเส้น up trend เนี่ยมันก็มีโอกาสจะไต่ระดับขึ้นแบบ sideway up ขึ้นไปเป้าหมายคือกรอบบนแถวประมาณ 16 บาทนะครับส่วนแนวรับก็มา 15.3 ถ้าลงมาต่ำกว่า 15 บาทก็เป็น stop loss สำหรับ TU นะครับ เรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยก็เน้นแนว break out หมดเลยนะครับก็มาดูตัวแรกนะครับ pattern เนี่ยคือ invert head and shoulder นะครับสำหรับ DCC เนี่ย pattern ค่อนข้างชัดนะผมว่าเราจะเห็นว่า แถวนี้คือไหล่ ซ้ายนะครับนี่คือไหล่ขวานะครับนี่เป็นหัวนะครับก็ฟอร์ม invert head and shoulder ซึ่งฟอร์มมา เกือบทั้งปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดมัน break ผ่าน 2.04 2.06 ได้เนี่ยผมว่า DCC เนี่ยน่าจะเป็นการเปิด upside เชิงบวกขึ้นมาได้ดีเลยนะครับแนวรับคือ 2 บาทนะครับเป้าหมายคือ 2.18 แล้วก็ 2.32 stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.90 นะครับ ย้อนมาดูตรงนี้นิดนึงจะเห็นว่า DCC เนี่ยก็เคย form pattern นี้เกิดขึ้นมาทีหนึ่งนะครับก็คือไอ้ bottom ด้านล่างเนี่ยก็คือ invert head and shoulder เหมือนกันแล้วลองมาดูเนี่ยตอนที่มัน break invert head and shoulder รอบที่แล้วเนี่ยโหก็ เร่งตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกันรอบที่แล้วคือ neckline จะแนวเฉียงๆนะครับจะเห็นว่าตอน break neckline เนี่ยประมาณ 1.7 รอบที่แล้วเนี่ยนี่คือเร่งแบบ 3 วันนี่คือขึ้นแรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็น invert head and shoulder อีกครั้งหนึ่งก็ลองมาลุ้นกันว่ารอบนี้เนี่ยจะทำได้ดีเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่าสำหรับตัวของ DCC นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Sun Suite นะครับสำหรับตัวของ Sun นะครับ pattern เนี่ยจะเป็นลักษณะของ descending triangle นะครับเนี่ยจะเห็นตรงนี้เป็น descending นะครับแล้วล่าสุดราคาก็ break descending ขึ้นมาได้แล้วนะครับเราก็จะมองเป้าหมายเนี่ยแถวเส้น 200 วันที่ 4.32 นะครับแนวรับ 4.08 stop loss ถ้าต่ำกว่า 3.98 นะครับโอเคก็อันนี้มี pattern นะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับเป็นตัวของ PHOL นะครับตัวนี้ก็มีการ break out ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ดู มาตั้งแต่ต้นปีละ test ไปรอบนึงตรงนี้ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ test รอบนี้ไม่ผ่านแต่จะเห็นว่าการ test รอบล่าสุดเนี่ยย่อไม่ลึกนะครับเนี่ยสังเกตว่าชนรอบนี้เนี่ยย่อลึกแต่รอบนี้ย่อไม่ลึกแล้วก็ยก low นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเบรกผ่านขึ้นมาได้ก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นมาต่อ แนวรับคือ 2.84 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.76 เป้าหมายคือ 3 บาทแล้วก็ 3.1 นะครับก็ค่อนข้างจะครบถ้วนละนะครับวันนี้ key สำคัญคือเล่นแนว breakout นะครับเพราะว่ามี reversion มันหายไปเยอะแล้วนะครับไม่รู้จะหาตัวไหนมาเล่น revert ละ โอเคเดี๋ยวเรามาที่คำถามนะครับสำหรับ คำถามตัวแรกนะครับ EA ลงมา test low แล้วไม่หลุดนะครับถือว่าดีไหมนะครับผมว่ายังไม่ดีมากนะครับคือจะเห็นว่าปกติหุ้นก่อนหน้าเนี่ยที่เราเล่นแบบ test low แล้วไม่หลุดเนี่ยเราจะชอบให้มันเป็นลักษณะของ hammer แต่ว่า candlestick เมื่อวานของ EA เนี่ยผมว่าไม่สวยนะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็นตัวปตท.นะครับปตท.จะเบรกขึ้นหรือจะ sideway ต่อนะครับผมว่าก็ยัง sideway แหละนะครับก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรที่มันจะเบรกขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราตีเส้น downtrend เนี่ยก็ยังห่างจากตัวของ downtrend อยู่ ระยะหนึ่งนะครับดังนั้นก็ไม่ได้เห็นการเบรกขึ้นอะไรนะครับหลักๆก็ยังถือเป็น sideway นะครับ มาที่ตัวของโคโคโค่นะครับ สำหรับโคโค่ก็ rebound กลับขึ้นมานะครับแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านแถวแนวต้านนะครับผมก็ยังมองว่าโคโค่ตอนนี้ก็ เป็นลักษณะของ sideway แหละนะครับดังนั้นแถวนี้มันก็ถือเป็นโซนกรอบบนนะครับก็เลยไม่ได้มีเหตุผลอะไรให้เราต้องมา ไล่ราคาที่จุดตรงนี้นะครับโมเมนตัมก็เริ่มแผ่วลงไปเรื่อยในช่วงหลังสังเกตว่า RSI เนี่ย peak ไปตอน 27 เดือน2นะตอนนี้มันก็ถอยซึมๆลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้ายังไม่ได้ break high เดิมเนี่ยให้น้ำหนักเป็น sideway ไปก่อนนะครับแนวรับมัน 12 ต้นๆนะครับสำหรับ โคโคโค่นะครับ มาที่ตัวของ Calcom นะครับสำหรับ Calcom เนี่ยโอเคภาพมันเป็น sideway up ก็จริงแต่การเล่นเนี่ยต้องระวังมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นการขึ้นแบบ มี divergence นะครับ ผมขอขยายภาพไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรอบที่แล้วเนี่ยตอนปลายปีตอนต้นปีเนี่ยที่มันเป็นการขึ้นแบบ มี divergence เนี่ยเวลาขึ้นแบบมี divergence เนี่ยเวลาเล่นเก็งกำไรเนี่ย จุดที่มันเราให้จุดระวังก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเวลาขึ้นแบบมี divergence เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเราเห็น divergence ในภาพกว้างๆแล้ว เวลาขึ้นแบบมี divergence เนี่ยถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราต้องเล่นแถวเส้น20นะครับถ้ารับเส้น20ได้เนี่ยเรารอขายตามกรอบบนได้ก็คือถ้าย่อลงมาเนี่ยใกล้ๆแบบ4บาทต้นๆแล้วไม่หลุดเนี่ยโอเคเรายังพอขายกรอบบนใกล้ๆ 4.5 ได้ แต่ถ้าเกิดนะครับมันมีการหลุดตัวของ up trend ลงมาอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าตัวของ divergence เนี่ยเริ่มทำงานนะครับก็มีโอกาสที่แบบจะหลุดแล้วก็พักได้ดังนั้นเวลาเล่นเนี่ยพยายามเล่นที่กรอบล่างแล้วมีเวลาเฝ้าถ้าโอเครับอยู่แล้วไม่หลุดโอเคก็มีโอกาสจะขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดก็คือเป็นการจบนะครับก็มองภาพประมาณนี้สำหรับตัวของ Calcom นะครับ สำหรับตัวของ APCO นะครับก็ขึ้นมาต่อนะครับแต่เมื่อวานเนี่ย Candle ก็เริ่มไม่ดีมากเลยแต่โชคดียังปิดเขียวอยู่นะครับคือถ้าเกิดแถว8บาทเนี่ยปิดเป็น Candle เชิงลบเนี่ยตัวของ Divergence เนี่ยมันก็จะยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับดังนั้นแถวนี้เราก็คิดว่าไม่ใช่จังหวะในการไล่ซื้อละสำหรับ APCO นะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการแบบ พยายามล็อก profit แล้วกันนะครับ สำหรับ M มันเพิ่งเบรกนะครับก็ไม่ต้องรอย่อนะครับจริงๆเบรกก็คือเล่นได้เลยนะครับ มาที่ตัวของอิทธินะครับสำหรับตัวของอิทธิเนี่ยก็ แกว่ง sideway มากกว่านะครับแนวรับ แถวๆประมาณ 2 บาทต้นๆนะครับประมาณ 2.1 ส่วนแนวต้านก็ประมาณ 2.44 ถึงประมาณ 2.5 นะครับก็ sideway นะครับไม่ได้มีอะไรที่มันน่าเล่นเท่าไหร่สำหรับตัวอิทธินะครับสำหรับ ILM ก็ผมว่ายังคิดว่ายังไม่มีจุดน่าเล่นนะครับเพราะว่า มันหลุด low ลงมานะครับแล้วก็พยายามขึ้นมา test ตรงแถว low ตรงนี้ที่มันหลุดลงมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เบรกขึ้นไปดังนั้นภาพก็ยังเป็นลักษณะของ sideway down อยู่สำหรับ ILM นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มันหุ้นเนี่ยในการหาให้เลือกเล่นเนี่ยมันจะยากขึ้นไม่เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วมันเป็น panic หลายๆตัวมันเลยเล่นได้นะครับแต่ตอนนี้มัน rebound กลับมาหลายตัวละนะครับ อ่ะสำหรับตัวของ G-Able นะครับ โอเคตัวนี้อาจจะพอเป็นตัวที่แบบยังพอลุ้นมี reversion ได้อยู่นะครับ concept ของมี reversion ที่ช่วงหลังที่เราใช้ในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่า RSI นะครับอยู่ในเขต oversold นานๆนะครับถ้า oversold นานๆนานๆเนี่ย key สำคัญคือเราจะรอดักว่าเมื่อไหร่ RSI ออกจากเขต oversold ถ้าออกมาปุ๊บเราก็จะซื้อนะครับถ้าเล่นเนี่ยผมก็ลองดูประมาณ 3.92 ในแถวนี้นะครับถ้าเกิดฟื้นเนี่ยแล้ว RSI ออกจากเขต oversold เนี่ยก็เก็งกำไรได้แต่ถ้าขึ้นมาใกล้ๆตรงแถวเส้น 20 วันเนี่ยก็จะเป็นแนวต้านนะ 4.1 ส่วน stop loss ก็วางไว้แถวประมาณ 3.76 สำหรับตัวของ G-Able นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นมี reversion ได้นะครับ สำหรับ SCC เนี่ยก็ rebound ขึ้นมาแต่อย่าลืมว่าตอนนี้มัน rebound ขึ้นมาใกล้เส้น 20 วันละเราลองไปสังเกตรอบก่อนๆเนี่ยเวลา rebound ขึ้นมาแถวเส้น 20 วันเนี่ยมันชอบติดตรงนี้นะครับดังนั้น upside มันน้อยเกินไปนะครับก็ถือว่าปรากฏการณ์มี reversion เนี่ยมันขึ้นมาถึงใกล้ๆโซนแนวต้านละดังนั้น SCC เนี่ยแถวนี้ผมว่าเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มองภาพในการเปลี่ยนมาเป็นขาขึ้นนะครับคือ rebound ขึ้นมาเนี่ยมันก็แค่ technical rebound นะครับสำหรับ PTG นะครับโดยรวมก็ยังถือเป็น sideway แหละแนวต้านคือเส้น 200 คือ 8.85 นะครับแนวรับประมาณ 8.1 นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีความได้เปรียบอะไรในการเล่นเท่าไหร่ ส่วน GULF เนี่ยมันก็เป็น หุ้นที่ rebound ขึ้นมาแล้วก็ชนตามแนวต้านละนะครับสำหรับแนวต้านของ GULF เนี่ยก็คือเส้น downtrend นะครับตอนนี้ยังไม่ผ่านดังนั้นภาพก็ยังถือเป็นลักษณะของ sideway down อยู่ก็ยังไม่ใช่จังหวะในการซื้อที่จุดนี้สำหรับ ตัวของ GULF นะครับ คือถ้าเปิดโดดผมก็ไม่คิดว่าเป็นลักษณะของการ follow buy นะครับเพราะว่า GULF เนี่ยผมก็จำไม่ได้เลยว่าล่าสุดมันมีแบบเปิดผ่านแบบผ่านเส้น downtrend แล้วแบบขึ้นไปแรงๆเมื่อไหร่นะครับคือถ้ามันผ่านจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผ่านแล้วเรารอจังหวะ pull back เนี่ยค่อยเล่นก็ทันสำหรับตัวของ GULF นะครับ ส่วนตัวของ WICE ตรงนี้เราคงไม่แนะนำไล่แล้วนะครับเพราะว่าราคาที่เราแนะนำซื้อมันคือแถว 6.1 หรือ 6 บาทต้นๆเนี่ยที่มันเป็นการ break bull flag นี่ขึ้นมา 2 วันติดแล้วดังนั้นเหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วแล้วรอไปขายตามโซนของแนวต้านนะครับ ส่วน TPL นะครับอันนี้ปรับตัวขึ้นมารุนแรงนะครับแต่ปกติผมก็ ไม่คิดว่าน่าเล่นนะครับสมมุติเนี่ยเราเห็น candle ยาวๆเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปดูเร็วๆเลยว่าแบบ เวลาแบบเกิดแรงซื้อยาวๆเนี่ยโมเมนตัมในการซื้อขึ้นไปต่อเนี่ยมันต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ยจะเห็นว่า มันก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับคือขึ้นไปแรงๆเนี่ย 2-3 วันเนี่ยก็ถอยกลับมาแล้วนะครับ 2-3 วันก็ถอยกลับมาแล้วดังนั้นการเห็นการขึ้นมาแรงๆแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นการแบบปรับตัวขึ้นไปต่อเนื่องนะครับดังนั้นตัวนี้ผมคิดว่าไม่ควรไล่ตามนะครับแนวรับประมาณ 1.11 นะครับส่วนแนวต้านก็แถวประมาณ 1.28 1.3 สำหรับตัวของ TPS นะครับส่วน SCGP เหมือนเดิมนะครับรอให้เกิด Golden Cross ผมคิดว่า 37เนี่ยถึงได้ถ้าเกิด Golden Cross มานะครับ ส่วน STA นะครับนี่ก็คล้ายๆเดิมนะครับว่าก็รับแถวประมาณใกล้ๆตรงแถว22บาทต้นๆแหละนะครับส่วนแนวต้านก็แถว24บาทก็กรอบค่อนข้างจะเป็นไซด์เวย์สำหรับตัวของ STA ส่วนตัวของ Alphac นะครับ Alphac ก็พยายามดูเส้น200วันไว้แหละนะครับถ้าเกิดหลุดภาพมันก็เสียนะครับถ้าหลุดเส้น200วันเนี่ยก็เป็นการเลือกในฝั่งลงนะครับถ้าจะเลือกในฝั่งขึ้นก็ต้องเบรกผ่านเส้น20วันนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างเส้น20กับเส้น200สำหรับตัวของ Alphac นะครับ สำหรับ J-Park เราก็คงไม่แนะนำในการให้ไปไล่ตามแล้วนะครับ J-Park เราก็แนะนำไปแล้วที่เราบอกว่าเนี่ยเราเห็น bull flag ตรงนี้นะครับแล้วราคาเนี่ยมีการ break out นะครับก็ถือว่าได้จุดซื้อที่ดีมากเพราะว่าซื้อไปเนี่ยแค่ 2-3 วันก็ปรับตัวขึ้นแบบรุนแรงเลยดังนั้นแถวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วนะครับไม่มีผมคิดว่าไล่ตามไปก็เสียเปรียบนะครับเพราะจุดซื้อก็ซื้อกันแถวนี้นะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วถ้าเกิดจะ take profit เนี่ยใกล้ๆ9บาทก็หาจังหวะ take ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากทำ trailing stop ก็แถวประมาณ8บาทตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นจุดในการ trailing stop ไปนะครับ ถัดมาเป็น PRTR นะครับตัวนี้เรามอง sideway นะครับก็กรอบ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแนวต้านด้านบนคือ5บาทนะครับแนวรับด้านล่างประมาณ 4.5 สำหรับ PRTR นะครับ ถ้าติดฝั่ง Put DW Set 50 2 ช่องยังพอถือได้ไหมก็ยังพอถือได้นะครับแต่ถ้าถอยมาเนี่ยปิดออกมาตั้งหลักก่อนดีกว่านะครับ ถัดมาเป็น SAV นะครับ SAV ตอนนี้ผมยังไม่ได้หาจังหวะในการเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่า SAV เนี่ยมันเหมือนว่าต้องสะสมกำลังในกรอบ sideway ก่อนมากกว่าเพราะว่ามันเกิด bearish divergence มานิดนึงทำให้ผมประเมินว่าตรงนี้มันต้องแบบ sideway ก่อนเพื่อจะรอเคลียร์ divergence สักพักหนึ่งนะครับดังนั้น ขึ้นมาตรงนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับการไล่ตามนะครับกรอบบนก็แถวประมาณ 23.3 นะครับแถว high เดิมก็จะเป็นแนวต้าน เดี๋ยวขอให้ประมาณ2ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวของ BJC นะครับ BJC ก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับก็โดยรวมเราก็แนะนำว่า ถ้ามีอยู่ก็อยากให้ถือต่อนะครับเพราะว่า BJC เนี่ยตอนที่เราแนะนำมันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับว่า กรอบเนี่ยมันคือ sideway แล้วตรงนี้มันคือกรอบล่างเราก็เลยให้ซื้อนะครับตอนนี้ก็เริ่ม rebound ขึ้นมานะครับถึงแม้จะถึงเส้น20วันเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันต่ำเกินไป BJC เนี่ยมันน่าจะไปแบบ 22.5 หรือ 23 ได้นะครับถ้าซื้อมาจากโซนด้านล่างแนะนำก็ถือต่อไปเลยสำหรับตัวของ BJC นะครับ คอม7ควรถัวไหมก็ถัวได้นะครับเพราะว่าคอม7เนี่ย มันเป็นการกลับตัวด้วย pattern ไม่ใช่ divergence นะครับเป็น descending triangle นะครับแล้วก็มีการเบรกเราก็เลยแนะนำว่าให้เป็นจังหวะเก็งกำไรแต่ถ้าเกิดใครติดด้านบนอยากถัวก็เริ่มถัวได้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องเวลา ไหนๆพูดเรื่องถัวแล้วก็อย่าลืมแล้วกันว่าเวลาเราถัวอะไรไปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการถัวแบบไม่มี stop loss นะครับคือทุกอย่างต้องมี stop loss ไว้เสมอนะครับสมมติเราถัวด้วย pattern ตรงนี้เราก็รู้ stop loss ว่าถ้าเกิดหลุดแถว low เดิมเนี่ยเรา pattern ผิดเราก็ต้อง stop loss ไปนะความได้เปรียบของการถัวตอนมี stop loss คือถ้าถูกทาง reward สูงกว่านะครับถ้าผิดทางก็ risk มันก็ต่ำนะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับมุมมองทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ผมจะมีMoney Plus นะครับแถวประมาณช่วงบ่าย 3 โมงนะครับถ้าใครมีคำถามอื่นๆก็ไปเจอกันในรายการ Money Plus ได้นะครับสำหรับช่วงเช้านี้ผมลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ